สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการอธิบายแบบฝึกหัด DLTV นะครับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้ก็เป็นชั้นป.5 แบบฝึกหัดที่ 1.7 นะครับ วันนี้ก็เขาให้ทำอะไร ขอให้เราประมาณ ให้ใช้การประมาณค่าที่เหมาะสมสำหรับประมาณผลลัพธ์นะครับ เพราะนั้นก็เราก็ใช้หลักการประมาณนะครับ มาประมาณผลลัพธ์ <coughs> มันก็ อยู่ที่เรานะครับ ว่าเราจะประมาณให้มันได้เท่าไหร่ ให้มันใกล้เคียง ถ้าเราประมาณหลักเต็ม10มันก็จะใกล้เคียงมาก ถ้าประมาณหลักร้อยมันก็ห่างออกไป ประมาณหลักพันก็ยิ่งห่างไป ประมาณนี้นะครับ เอาที่มันง่ายๆเนี่ยอย่างตัวนี้ประมาณได้เท่าไหร่ ประมาณได้เป็น200ถูกไหมครับ เนี่ย ดูเต็มร้อยนะ คุณครูจะไม่สอนวิธีประมาณแล้วนะ อันนี้ก็ประมาณเต็มร้อยได้เท่าไหร่ครับ ได้800ใช่ไหมครับ800บวกกันครับ หาคำตอบเองนะครับ ต่อไปครับ อันนี้ประมาณเต็มอะไรดี เต็มพันครับ ได้เท่าไหร่ครับ 6,000 ถูกไหมครับ บวก อันนี้ประมาณเต็มอะไรดีครับ เต็มร้อยครับ ได้เท่าไหร่ครับ 900 หาคำตอบเองนะครับ ตัวนี้ประมาณเต็มอะไรดีครับ เต็มอะไรดีลูก มันถึงจะง่าย ประมาณเต็ม อะไรดี อ้าว เต็ม อันนี้เอาเต็มร้อยแล้วกัน เต็มร้อย มันจะได้ไม่เลขมันจะได้ไม่หนีเยอะ 30,500 ถูกไหม ประมาณเต็มร้อยนะ อันนี้ก็ประมาณเต็มร้อยได้เท่าไหร่ 7,500 หาคำตอบเอง อันนี้ประมาณเต็มพัน เต็มพันได้เท่าไหร่ ได้ 5,000 บวกกับอันนี้ประมาณเต็มพันเหมือนกัน ได้ 45,000 คุณครูจะไปไวนิดนึงนะครับ เพราะว่าการประมาณค่าในสอนมาแล้ว ประมาณเต็มร้อยได้ 900ลบประมาณเต็มร้อยได้ 400ไอ้ไม่ได้ได้ 500สิโทษที ได้ 500 เพราะว่า เดี๋ยวนี้เป็นเลข 5 ต้องเพิ่มขึ้น 1 ใช่ไหมครับ หาคำตอบนะครับ หาคำตอบนะลูกนะ อันนี้ประมาณเต็มอะไรดี เต็มพันนะลูกนะ เต็มพัน ได้ 12,000 ถูกไหม เพราะว่ามันต้องเพิ่มเป็นเพราะขวามือเป็นเลข 7เนี่ย <coughs> นะ ทบทวนไปในตัวนะ ลบ เต็มพันเหมือนกันได้ 1,000 หาคำตอบนะครับ ถ้านักเรียนไปดูเฉลยใน DLTV อาจจะไม่เหมือนคุณครูนะครับ เพราะว่าการประมาณค่านี่ ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าจะประมาณให้มันเต็ม10เต็มร้อยเต็มพันนะ ก็ประมาณให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับ นะอย่าห่างกันเกินไป อย่างอันนี้เต็มพันพอ จะได้ไม่ทิ้งไปเยอะ แล้วก็ได้ว่าได้ 5,000 ลบ อันนี้ก็เต็มพัน ได้ 65,000 ก็ลบกันออก อันนี้เต็มอะไรดีครับเต็มแสนเลยครับเนี่ย เต็มแสนเพราะมันใกล้แสนมากเกินไปแล้วเนี่ยก็ได้500,000แล้ว 500,000ลบ อันนี้ก็เต็มหมื่นเลยครับ เต็มหมื่นได้เท่าไหร่ครับ 60,000 ครับ ก็ลบกันออกก็จะ ค่าก็จะมาคำตอบก็จะมา อันนี้เต็มอะไรดีครับเต็มพันครับเป็น 1,000 ครับ คูณครับเต็มอะไรดีครับเต็มร้อยครับ <coughs> เต็มร้อยหรือว่าคูณเลยก็ได้นะเนี่ยได้ใกล้เคียงมากที่สุด แต่ว่าจะให้ดีนะถ้าจะให้ดีนะ อันนี้มันเพิ่มใช่ไหมอันนี้มันต้องลดลงมันถึงจะ balance กันเพราะนั้นก็ เอาตัวนี้เต็มร้อยแล้วกัน ก็แสดงว่าคูณกับอะไรนะ คูณกับร้อยค่ามันจะใกล้เคียง นะ ได้เท่าไหร่ก็ตอบลงมาโอเคนะครับ ไปดูตัวต่อไป ไปดูตัวต่อไปเมื่อกี้ถึงข้อไหน ข้อ9เนาะ ครูต้องลบก่อนนะไม่ทันกลับไปดูนะลูกนะ ไม่ทันกลับไปดูคลิปนะครับ นะ ไม่ทันย้อนกลับไปดูคลิป โอ้ยลายเลย เทคโนโลยีครูยังไม่ทันสมัยมาก <coughs> หลายคนชอบหลายคนไม่ชอบ <coughs> เต็มพันเท่าไหร่ครับ 8,000 นะ คูณกับเต็ม10ได้เท่าไหร่ครับ20เต็มพันได้เท่าไหร่ครับ 1,000 เต็มร้อยเท่าไหร่ครับ200ครับ คุณครูไปเร็วนิดนึงนะเต็มพันได้เท่าไหร่ครับ 2,000 คูณเต็มพันได้เท่าไหร่ครับ 6,000 มันก็จะเวลาเราคำนวณก็จะง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เต็มร้อยเท่าไหร่ครับ800ครับ เต็ม10ได้เท่าไหร่ครับ20อันนี้ไงครับ เต็มร้อยได้600ครับ เต็ม10ได้60ครับ อันนี้แหละครับ อันนี้ไม่ต้องไปประมาณเลยครับอยู่เฉยๆ อันนี้ประมาณได้เท่าไหร่ครับ70ครับมันจะลงตัวนะลูกทำให้มันลงตัวนะ ง่ายๆ อันนี้แหละครับ เต็มร้อยครับได้ 2,500 ครับ หารอันนี้เต็ม100ครับได้500ครับเห็นไหมมันก็จะหารลงตัวพอดีเป๊ะ โอเคนะคุณครูอาจจะไปเร็วสักนิดนึง วันนี้ง่วงแล้ว <laughs> โอเค นะครับ ไปดู แบบฝึกหัดต่อไปนะครับไม่ทันยังไงย้อนคลิปกลับไปดูนะครับคุณครูจะลบ นะครับหน้านี้นะ ไปหน้าต่อไปลบไปหน้าต่อไป มี3แบบฝึกหัดวันนี้ เขาบอกว่าไงให้ประมาณเต็ม10เต็ม100เต็มพันตามความเหมาะสม65ประมาณเต็ม10แน่นอนเต็ม100คงไม่ได้ได้เท่าไหร่ลูกได้70อันนี้ประมาณเต็มอะไรดีเต็ม100ได้400พอให้มาประมาณเต็มอะไรดีเต็มพันมันจะใกล้มากที่สุดหรือว่าเต็มร้อยยิ่งใกล้เลยเห็นไหมเนี่ย ถ้าประมาณเต็มร้อยจะยิ่งใกล้เลยใช่ไหม ได้เท่าไหร่เลย ได้300นะมันใกล้มากที่สุดนะทำยังไงก็ให้มันได้มันใกล้ที่สุด ก็เอาเต็มพันก็ได้ นะถ้าเต็มพันก็ได้5,000นะแต่ถ้าตอบถ้าเป็นเต็มร้อยก็ต้องตอบตัวนี้300เนี่ยมันจะใกล้ที่สุดใกล้ไหมล่ะขาดแค่6 บาทเองนะ ทำไงมันถึงจะใกล้นะลูกคือการประมาณอันนี้เต็มพันนะ ได้เท่าไหร่7,000อันนี้เต็มอะไรดี เต็มพันเหมือนกันเนาะ เต็มพัน 24,000 ไอ้20,000 240,000มัน6ใช่ไหมลูก6ต้องเพิ่มขึ้น1จาก3ก็เป็น4นักเรียนต้องอย่าลืมจำที่คุณครูเคยพาทำนะใครไม่ เคยดูคลิปคุณครูก็ย้อนกลับไปดูคลิปคุณครูนะครับวิธีการ <coughs> เพิ่มขึ้นหรือว่าคงที่นะครับทำยังไง โอเคนะคุณครูลบนะครูจะได้ไปหน้าต่อไป ไม่ทันไงย้อนคลิปนะลูกนะฟึบ เดินลงมา ถึงข้อ6ใช่ไหม เต็มอะไรดีเต็มพัน นะบางออนได้เต็มพัน 20,000เต็มพันก็จะได้ ได้7,000ดิ เต็มพันได้7,000หรือใครอยากให้มันใกล้ก็เต็มอะไร เต็มอะไรดี เต็มร้อยไง 28,000 เอ้ย286,600เพราะมันต้องเป็น600ใช่ไหมลูก พอได้9เนี่ยมัน เป็น9ต้องเพิ่มหลักร้อยขึ้นนิดหนึ่งจาก5เป็น6ก็ได้600ตัวนี้ก็จะใกล้เคียงมาก นะ อันนี้ก็เต็มอะไรดี เอาเต็มร้อยเต็มร้อยก็ได้50,000ไอ้5,700นะ อันนี้เอาเต็มพัน เพิ่มขึ้นจาก9ต้องเป็น10 10,000ก็กลายเป็นเท่าไหร่ลูก หมื่นนั่นเอง10,000ก็คือหมื่น อันนี้ก็เต็มร้อย6,500ซื้อตู้เย็นมา6,500อันนี้ก็เต็มพัน2,000 เสร็จแล้ว โอเคนะครับ ไม่ทันย้อนกลับไปดูคลิป <laughs> พูดเหมือนเดิมเนาะ ป่ะกู วันนี้ง่วงจริง หมดยังอ๋อหมดแล้วเนี่ย จบแล้วนึกว่ามี3หัวข้อแสดงว่าวันนี้มี2หัวข้อ โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามคุณครูมาตลอด ก็คุณครูก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ทำคลิปมาเรื่อยๆให้พวกเราได้ชมได้ดูแล้วก็ได้เข้าใจกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ